อ๋อ
25 45 แวน สกิล
มาพร้อมสกูเกตละ
จากในโซ เชือก
แข่งกันละอ่ะ
คอ
แถวหลัง
รอดไหมเนี่ย
มันไม่บังคับช่องกลางเหรอ
ไม่
วาย
ตีจากแถวหลังได้
แป๊บนึงนะ
คอลงตรงไหนก็ได้ที่มีอีเวอร์อยู่
เรียบร้อยศูนย์ไปละ
สามใบ
เอฟเฟกต์การ์ด
วาย
เออฮะ
มืออะไรวะเนี่ย
นี่นะ
มืออะไรครับเนี่ย
ซิลก็คือซิลไง
ห้ามศูนย์แล้วนะ
โอ้โห
บอกให้
ห้ามเสืออันนี้ยังกาดได้อยู่นะ
เปลี่ยนหนึ่งครับ
อาจจะเล่นช้าหน่อยนะ
การ์ดได้อยู่ตอนนี้การ์ดได้อยู่
จอหนึ่งเอาเลยครับ
เดี๋ยว
ทวินได้เช็ค
ขอสับกวาง
มา
ฮิวอยู่ได้
ตอนนี้ห้ามกาดศูนย์
18
โอ้
พลังให้ข้างนี้
ต้อง20สินะ
โคตรเร็วตอนนี้
ว่ามาเลย
20
15โอเคฉันเริ่มก่อน
17 27 37 47 47แวน
จั่ว
47
ขอสองหรือหนึ่ง
อะไรนี้จั่วหนึ่งสกิลเปิด7
เอ่ อ
ถ้าหนึ่งกับสองพร้อมกันก็คืออีกข้างต้องปล่อย
ผม
ปล่อยฮะ
เปิด7ถ้า normal
ดอครับ
พลังแวน
ไม่ซ้ำ
ดอการ์ดหนึ่งใบพลังแวน
สลับ
10 22 32 42 42 แวน
อันนี้ไว้ใต้กอง แล้วก็เอานี้ขึ้นมือ เดี๋ยวรอวะ
42ต้องใช้เกรด
ขอ
เอา
หนึ่งการ
สองใบ
นี้ขึ้นมือ
แล้ว
เอาอันนี้ขึ้นมือ
สอง
42
แล้ว
สองใบ
โอ้โห
ก็สับกอง
มาแล้ว
พาละพาละพาละ
การ์ดฮะ แล้วก็
เดี๋ยวก่อนเราตัดกองพี่ก่อน
สกิล
ไปเริ่ม
ไปกล่อง
ครับผม
พาแล้วพาแล้วพาแล้วไปแล้ว
บวกหมื่น
เป็น 42,000
ช่วยครับ
42,000
ก็เทิร์นผมจั่วครับเอาเลย
ขออีก 5,000
ชัฟเฟิล
ขออีก 5,000
ต้องให้เกรดสอง
ต้องให้เกรดสองแล้วแหละ
แต่เกรดหนึ่งก็ได้จนกว่าจะการเสร็จอ่ะ
จนกว่าจะการ์ดเสร็จเหรอ
มันถึงจะเกิดผลต่อ
ไลท์ จั่วครับเปิด7ครับ
โอเค
ยัสโซยัสโซ
จริงๆมันก็มีวิธีเหลี่ยม
ด่าไอวิน
นาไอวิน
อยู่นะ กับการใช้ตัวคนนั้นอะ
ไม่เจอ
คอ
ตัวอะไรไอตัวมองเนี่ยนะ
ไอตัวโทรโข่ง
ใช่
มีวิธีเหลี่ยมอยู่นะ
อืม
การไงครับเนี่ย
ลงโทรโข่งประกาศเสิร์ชอควา
ไอ้เหี้ยเกรด 2แม่
ลงอควาเอาโทรโข่งขึ้นลง
ขอ
งไม่ขึ้นมาเลย
โทรโข่ง
ไอ้สัตว์ขึ้นแต่เกรด3ไอ้เหี้ยเด็กไม่รัก
วางมาเลยครับ
สงสัยไม่ใช่เจ้าของมัน
ทำอะไรไม่ได้ครับอย่างนี้
ไม่ใช่เจ้าข้าวเจ้าของก็อย่างนี้แหละ
เออสบัด
ขอเปิดซ้ำอีกทีครับ
ได้เลยการจะกักแดมไฮแลนเดอร์พูดได้คำเดียวว่าไฮแลนเดอร์ไม่ใช่แดม
เฮ้ย เอ้ยใช้ไม่ได้ครับอันนี้ติดเทละครั้งครับอ่ะไม่เป็นไรครับ
เธอละครั้งนี่
อืม บายฮะ
เข้าเลย
วัตตี้ครับ
คิ
ปลายตัวที่หนึ่ง
ไม่นะ โอลิเวีย
เหลือจะเชื่อ
อะไรนี้
อื
สกิลมันลงสนามช่องแวน
ม
มาหนึ่งจั่วเปิด7
ขอฮะ
เอาเกียร์2มาไลท์คิดก่อน
บัตหนึ่ง
โอ้โห
อืมแสดง
ถ้ามีแดมนะเอาคนนี้ละ
เปิดเจ็ดแสดงพิซซึมสองใบ
นี่ไงแดม
มีแดมแต่ไม่ใช่แดมหงาย
เนี่ยนะ
สี่ห้า
เอาคนนี้แทนละกัน
เจ็ด อ่ะ เป็นบ้าอะไร
ลืมไปว่าเราใส่เกรด2ใหม่ๆไป3ใบมันไม่ขึ้น
ตีเลย11,000
แสดง แสดงไม่เกินสองใบที่ติดพิซซึมอ่ะแสดงได้แค่ใบเดียวอีก
ปล่อยครับ
คีออแมน
โอ้โห
นายตัดเองนะ <laughs> เราตัดเองนะ
ก็เทิร์นผมจั่วครับ
อ่ะอันนี้เอาไปบายฮะ
แม่งต้องดูทุกใบอะว่ามีอะไรที่ต้องนั่นบ้างอะโอ้ย
เลยใช้สมอง
สรุปพรุ่งนี้เอาไฮแลนเดอร์ลง
ไอเดอร์รักแหละ
แชมป์ไม่ไฮแลนเดอร์นี่ฮาเลยนะ
แตก
ใบนี้หรือใบนี้
โอ้โหไม่ก็ตายละ เอาเข้าโซฮะ
ใครคนไหนไม่เอาตัวเกรดสองไอปลา
ไลท์ครับ
เอาควาปล่อยผมได้นะครับ
เปิด 5-3
ผมก็เอาครับ
ไลท์คนนี้
โอเค
ล่าสุดพีไอตัวนั้นเกรดสองของฮาวาสมาแล้ว
ไม่เจอฮะ
คอครับเปิด7 ครับ
อ๋อเดนิสเลสเซกเขา
เดนิส
เปิดสคุ้มเลย
ฟอยมาแล้ว
ผมอยากให้มันอยู่ในที่เดียวกันเนี่ยขี้เกียจไปหาแยกกว่าจะส่งแต่ละคนส่งไม่พร้อมกัน
ก็ถ้ามันอยู่ใน promo ก็ปล่อยได้ครับไป
ขึ้นมือครับ
โอเค
32ใบ
โอเค
ที่เกียจแสดง
ที่แข่งมันหรอจะเอาปลาเฉย <laughs> จะเอาปลาเฉย
20,000ฮะ
ถ้าผมทำฮาวาสหรูเสร็จก็พักละวันวี
ผมก็ทำรู้อะแต่ผม
เจอกันแวนดี
30,000
รอปล่อยขาย
ยังพักไม่ได้ ผมยังพักไม่ได้
ว่าจังไดครับว่าจังได
ยังเหลืออีกหลายเด็กใช่ไหม
อยากโลภจัง
ก็ของยังมาไม่ครบ <laughs> ไหนอะอะไรอะเตตัสไดจีโน
อ๋อใช่
อยากฟาร์มจัง
เวียส โค
สกิลเมื่อตีฮะ
อะไรนะโคบอลอะไรดากอนโค
เข้าบาร์ ขึ้นมือ
อ๋อไอ
บอลเวฟดากอนอีก
ที่เลออนมันเล่น
คอฮะ
เอาวะยังไง
จากนั้นบวก
ลืม
turn
หมื่น
ชื่อมันเนี่ย
หน้า turn หน้าก็ลด
ไม่ใช่ตัวหลักขนาดนั้น
พาวแวนลดแน่ๆนะ10,000
คี ออ
เหลือ
เพราะมัน
ข้าง
เก็บ
สองกิฟ
มีรีไทายปะวะเดี๋ยวนะ
ที่เหลือผมว่าน่าจะเก็บเป็นอันนี้แล้วล่ะ
ไม่มี
เก็บ
ไม่มีไฮแลนเดอ
หนึ่งสองสาม
เฉยๆ
ร์ไม่มี
ไม่มีฮะ
เก็บของให้ครบ
แต่ห้าม stand อะมี
แต่เก็บหรูทำแค่ทาวะเพราะผมรักเขา
นี่ไงคนนี้อ่ะเปิดให้ดูเลย
ห้ามสแตน
มันบอกว่าเก็บ normal ใน drop ไปใต้กองถ้าเก็บเกรด3ชี้ในตัวห้าม
33ฮะ
stand
คีโอแวน
เฮ้ยเกินไป
กูใส่ใบเดียว
เกินไป
กูใส่ใบเดียว
หนึ่งสองปุ๊บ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 
4ฮะ เอ้ย5
โอ้ถ้าได้อีกตัวนะ
จะใส่ใบเดียวนะ
5 2คีฮะ
ตอนนี้ควาก็ทำหรูทั้งเด็กได้แล้วเนี่ย
หมื่นถ้าลบไป
เพิ่งนึกได้
ติดอย่างเดียว
จะลบอีกเหรอเหลือ5,000
ทิกเกอร์ฟอยฮิลฟอยมันราคา
22 42 52
ไม่ได้
สูงไปหน่อยเอาควา
จบเทิร์นฮะ
เซ็ต500
ตกที่ขี้ฮาเลย
หน้าไอวิน
เอ้ยด่าไอวิน
หรือไม่ก็ต้องรอ
อ่ะแอ
สกิลมาแหลม
อนาคตนะคือ
คเฟสครับอะไร
เชือด
โอเค
ไอ้ทิกมังกรนั่นน่ะ
ยกขึ้นมาหมด
วัดดวง
ทิ้งสาม
ปล่อย
มันจะทำหรือเปล่า
ปล่อย
ฮิว
ต้องคีย์แวนพลังข้างเท่านั้นแหละ
ฮิวเกรดสามเหรอ
ยูมังกรตัวเล็กฮะถ้าจะทำหรูตอนเนี้ย
ฮิวเฮ้ยฮิวได้
ทิ้ง
อยู่ได้พลังข้างครับ
เดี๋ยวก็มา
ทิ้งสองใบใช่ไหม
ไม่มีทิกเกอร์อุ้ยทีรัว
ฮิว
สาม
ฮิวเซนไค
ทิ้งสาม
ยกสามทิ้งสาม
ยังมาเลย
ยกสามทิ้งสาม
อะไรครับ นี่ตี
เดี๋ยวเซนไคมันข้ามมาก่อนนะเซนไคมันเล่นไม่ได้เลยตอนเนี้ย
ปล่อยปล่อยปล่อย ดอพลัง
คิโก
ก็เดินจั่ว
คิโกฮง
บัสสองคอ
ไลเลนเดีย
รอบนี้เอาไป5,000
ฟอสข้าง
อันนี้เอาไป 10,000
โอ้ ใครซาร์ดวะ
ไคซ่า
ไอพวกสัตว์ประหลาด
อยากรูปใบนี้นะ
โซบัส ห้ามการเกตซ้ำ
ไม่คิดแบบ
จะเอาให้สุด
เป็นไหม
เปิด 53
คนนี้ เทคอาร์ ขอเลือกเสิร์ชไอ้นี่อควา
เดี๋ยวนี้ กลายเป็นภาค
กาดได้มากคือสามอะไรเงี้ยป่ะ
หลังๆนี่คือแบบวัด โปรโมเดียวเด็กใครมีโปรโม
อยู่ไหนวะ อยู่ไหนวะ
ชนะ
ชนะ
อยู่ไหนวะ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  อควาอยู่ไหน
อันนี้เปิดจนกว่าจะเจอเลยเหรอ
ใช่เปิดมาเจอจริงๆคือ
มันจะ
ตามกฎต้องเปิดอย่างนี้ห้ามแบบห้ามเปิดเด็กนะ
ใช่
ต้องเล่นอย่างนี้
เรียงทีละใบทีละใบ
เออ
เอ้ย
ดูไหนเนี่ย
อันนี้ที่ประกาศชื่อใช่ไหม
โอเคประกาศชื่ออควา
24แวน
ใช่ใช่ใช่กว่าจะเจออ่ะ
โอ้ย
24แวน
เนี่ยอะไรนะมีวิธีเหลี่ยมนะตอนช่วงเปิดเนี่ยอ่านดิอยากได้ไปไหนอ่านดิอ่านชื่อเลย
ใช่
ทำได้นะ
นับทิกได้ด้วยประเด็นน่ะ
ใช่
เออ
ไม่ได้ฮะ
โคตรเฉีย
เออ
ตอนไหนจับ
ตายแมวละ
ขึ้นมือ ลงอควาเทคอควาเด้งนี่ขึ้นมือโจหนึ่งทิ้งหนึ่ง ทิ้งลูฟีน่า นี่กูทำอะไรให้ดู
ตอนนี้กาดเกรดศูนย์ไม่ได้ใช่ไหมฮะ
อีกรอบนึง
ใช่ห้ามศูนย์25 35 45 45
เฮ้ ย
ถ้าชี้เหรอ
แวนสกิล ค่าหนึ่งตัว
หาเพอร์เล่
เห็น
เชือก
สองสามสี่
พอ
สงสัย
หก
บวก 20,000
คงเอาสายนั้นลงลูกบา
เจอแล้ว เพอร์เล่
นี่โดนแน่ๆว่ะจังหวะนี้
โดนกูแน่
12 13 25 35 45 45 แวน
เซ็ตกูแน่
45แวนห้ามการ์ดเกรดศูนย์ตายแมว
โอ้ย
แพทนี้แบบโหดไปละมือเยอะเกินไป
ปล่อยฮะ
ดอ ข้างนี้จน คิ
โอ้
แวนพาวให้ข้างนี้
เพอร์เล่
ครับผม
เทคเพอร์ล่า
ไอวิน
เพอร์เล่บวก20,000บวกคิ
เห็นเงือกแล้วอยากเอาสายนั้นลงเนาะลูบาจำเมียว
ใช่ เทคเพอร์เล่
ถือมือกันแบบเป็นปึกๆอ่ะ
บวกหมื่นบวก 18,000
อยากเอาจาเมียวลงมากแต่ว่าจาเมียวตีเบาอย่างตด
บวก18,000บวกคิ
แต่คิดในแง่ดีตัวเล่นเขาหายไปหมดเลย และช้าด้วยจา
นั่นข้างนี้
ตรงนี้
เมลเนี่ย
มาหนึ่งสบัต มันบอกว่าตัวเองบวก 5,000
ก็เซตนี้ได้พี่แต่ใส่กาเข้าไป
และถ้าเธอนี้มีการคอไปอื่นจนหนึ่ง
จาเมียวไม่ช้านะถ้าหากว่าเราวัดดวงกับไอ้ตัวนั้นอ่ะไอ้ตัวที่ลงมาแล้วโซชาร์จ
อ๋อ
วัน
อืม
ลงมาสี่ใบ
เขาว่าวัน
ไปแล้วครับ
ลงมาสี่ใบชาร์จให้หมด
หวังว่าตัดยังนะเอ้ยไม่ใช่เมื่อกี้จั่วได้ว่ะ
อ่าจั่วจั่ว
จาเมียวก็เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจเหมือนกัน
อ่ะแค่นี้กัน
ใช่
ตีเลย
แต่ตีเบา
ใช่ใช่
21
อย่างตดเนี่ยไม่เอาเลย
คีเดียว
มัน
แมว
ตีเท่าไหร่อ่ะ12ครับ
ยังดีที่ตัวโซใหม่มัน
เท่าไหร่นะครับ
21
เรียมันบัฟพาวเนี่ยมันก็โอเค
ตัวด้านข้างสองคีย์เนาะ
อันนี้28อันนี้38
แปดอันนี้สองคีย์
สองคีย์หมดเลย
เอ้ยเสียงแวนดีกว่าปล่อยครับแวน
โอเค ฮิวได้
โอ้โห
พาสซีฟคนเล่นเงือก
พาสซีฟคนนี้
พลังให้กับ
อ้าถือไม่ได้
ข้างนี้
เขาเรียกว่าบัฟราคาแรง
มือใหญ่ไม่พอ
ไม่มีทิกเกอร์
มือใหญ่ไม่พอที่จะกุมทั้งหมด
damage check ครับ
นี่คือสาเหตุที่ไม่ใส่ซองสองชั้น
skill ก่อน ทิ้งมือ2ใบ
มือใหญ่ไม่พอที่จะกุมทั้งหมด
ทิ้งนี้กับ นี้ เปิด 10
ก็ถ้าเล่นไปบ่อยๆเดี๋ยวมันก็ได้เองแหละ
เอออันนี้มันไม่ได้จริงๆฮะเนี่ยดู
ลางไม่ดีนะ โอเค
เนี่ยฮะเนี่ยมันอยู่แค่เนี้ยไอ้นิ้ว
อ่ะ
Where is my fucking
โอ้โหกระโดดเกียร์สี่
grade T
ไม่ซ้ำ
เนี่ย
ก็กำเนี้ย
ไรคนนี้
เนี่ย
โป้งได้ฟอส
อุ้ยฟอสอีก
เนี่ยมือนี่เล็กกว่าเนี่ยเรียวแล้วก็เล็กด้วย
อ่าฮะ
เห็นไหม
ฟอนให้แมน
นี่ยังไม่ทันได้ขึ้นสามเลยนะ
เล็กเล็กกว่าจริงๆด้วย
เทคนนี้
จะตายคาเกียร์
เมื่อ
อะไ
สอง
เทคนนี้เมื่อจบที่บูธ
ร
เนี่ยนะนิ้วโคตรเล็กอ่ะแล้วเราแบบ
แวน จั่วแล้วสามารถคอร์ตบันหนึ่ง
กับเนี่ยแบบมือเล่นมือถือบ่อย
เอาการ์ดเกรด3ไปใต้กองหนึ่งใบ
เล่น เล่นมือถือบ่อยมันจะไอ้
เออ
ว้าวว้าวโดนดันมือ
นี่มันจะคดนะ
จั่วอีกหนึ่ง
โดนดันมือ
อืม
จะตายคา
โอเค
ก็เนี่ยหนึ่งสองสาม
เกียร์สองนะ
เออ
น่ากลัวจัด
แบบนี้
อ่ะ
ไม่กล้าทำอะไรได้นะครับ
ถ้าไม่ได้เริ่มก่อนก็อด
นี่ไง
มันบอกว่า
เล่นนะ
นิ้วเป็นแบบนี้เพราะเนี่ย
เมื่อตี
ผมรอให้เขาเอาฮิวเกียร์สามรับแท็กมันอ่ะ
หนึ่ง
เมื่อจบที่
แต่ข้างขวาไม่
อย่างน้อยก็จะกาดง่าย
มันตี
เท่าไหร่
ขึ้นหน่อย
จะชี้เลขการ 3
นานเลย
โอ้อะน่ากลัว
ใบดรอป 3 ใบ
มันทำไม่ได้
จากนั้นเอาที่ชี้อะไปใต้กอง
เซนไคยังมาแล้วอ่ะ
ถือไม่ไหว
stand stand
ต้องรักเราบ้างดิ
จริงๆสงสัยใส่ซองสงสัยไอ้นี่ถือซอง
ระเบิดอะ
เป็นไปได้
สองไม่
38 2
ยาก
สองชั้นไม่ไหวจริง
คี อีกข้างก็38 2คี แวนมินเดียว
กัดฟัน
เอ้ยใช่แป๊บ
มันจะไม่ยากอะไรล่ะนิ้วเฉย
หนึ่งนะ เทคคนนี้ เมื่อตอนที่
พรุ่งนี้จ่ายตังค์เสร็จเก็บได้ครับ
เกรด3 หรือสูงกว่าเขาลงสนาม
ครับ รับเอาแค่โปรโมเสร็จแล้วก็เดี๋ยว
โซบัส 3
เก็บได้ครับ
เราเข้าไปหาซื้อจากเขาที่หลัง
บวก5,000 จวด2
พรุ่งนี้แขกตังค์เก็บได้ครับไปมาไปแล้วครับ
แค่แหละมา38 2 คีโทษที
เนี่ยเราก็นั่งรอเย็นๆนะครูแล้วก็รอรับซื้อ
ปล่อย ปล่อยให้เงือกเขาตีกันเอง
เท่าไหร่นะครับ
38 38 38แวน24แต่ลุกได้
20,000 30,000
ลุกได้ด้วย
ลุกไม่ลบได้
โอ้โห
อะไรนะ
ลุก
มันได้เดียวไง
มันเหลือได้เดียวแต่ตัวตี2รอบ
จำไรมันเหลือใดเดียว
กาด 35,000 ครับ
อ่ะ38 2คี
น่ากลัวจริง
น่ากลัวจริงๆแถวนี้
จ่ายตังค์เก็บเด็กครับ
ปล่อยครับ
โอเค2 คี
ไม่อยู่แล้วครับ
ขีพลัง
ดอพลังครับ
อีเวนต์นี่มาทีไรรองเท้าคงไม่เหลือ
ยืน 30
เดือน30ครับ
24เจอเข้าได้เดียว
แต่ดีฉันดองกระเป๋ารองเท้าไว้
เดี๋ยวนะ 24อันนี้30ใช่ไหม
กระเป๋า energy
มันจะเป็น34 5,000 มิตร
5,000 มิตร
ไม่ได้
5,000 มิตร
ได้ขี้ตาย
น่าจะนะ ไม่มี skill เมื่อนั่นเสร็จ1เดี๋ยวนะขอรีก่อน
ไผ่นอกกี้
อืม
2
นี่สินะไดเมน
3 อันนี้ drop 3
Yes
แล้วก็1เดี๋ยวนะ นี้กันนี้3ใบ
ผม
รวมเป็น6ไปใต้กอง ใต้กองใช่ไหม
ใต้กล่องใต้กล่อง
เดี๋ยวเราก็ชินอ่ะมันรู้อาจอ่ะเดี๋ยวเราก็ชิน
ไปกล่อง เดี๋ยวเราก็ชิน
โนอาเดี๋ยวนี้เงียบไปแล้วไม่ค่อยมีใครเล่นเลย
ใช่ stand
มัน
อ๋อสแตนตัวมันเอง
เล่นซ้ำๆเดิม
ใช่อ่ะตีเจอเข้า
มันเขาคงจะเบื่อมาถ้ามันลิงเกินไป
เบื่อเบื่อมันเบื่อ
ไม่ มันลูปเดิมๆอ่ะ
ก็
ก็ นั่นแหละครับ
มันเจอดุกในงานแข่งก็น่าจะเอียนอ่ะ
หมื่นมิดครับ
มิด คี จบ turn เมื่อจบ turn เอานี้ไปใต้กอง ride ได้ force
ตอนนั้นลูอาร์ตกับลูอาร์ตมันตบ
ผ่าน
อะไรหน้า
กันเองเดือนที่แล้วเนี่ย
แตน
ขอยืม force หน่อย
<laughs> อ่ะ
ขอ force หน่อย
ไม่ต้องขอยืมฟอนต์นะขอบคุณฮะ
ดอครับ
2 4 6 8 10 11มือ11ใบ อันนี้มือป๊อกนะ
การเหี่ยวเท่าไหร่
อันนี้มือป๊อกใจเย็นใจเย็นใจเย็นอย่าผมบอกมันโกงมือมันป๊อกเฉย
ก็ไม่มีใครบอกโก้เลย
เอาอีกไหมฮะเอาอีกไหมฮะ
ก็ไม่มีใครบอกโกงนะพี่
เพราะมันโกงอยู่แล้ว
มันโกงอยู่แล้ว
เอามาเลย
เอาไป
เพราะมือป๊อกไม่มีถ้ามันเยอะกว่าหกใบผมก็โอเค
เอาควิกชิลไหมไม่ต้องก็ได้เนาะ
พี่ชิวไม่เอาละ
เอาไปเถอะ
อยากเสี่ยงดวงไหม
มือเยอะ
เอาควายอย่างเราเนี่ยถ้าตัวไม่ดีมือก็ยืนหกแค่นั้นการ์ดก็ไม่ได้
จำแล้ว
โคตรกลัว ถ้าเอาความลงพรุ่งนี้เจอยิงทั้งบอร์ดไงแล้วแบบซาวาจับเล่นไม่ได้คือแบบยืนโง่
เจอนุบาไงเด้งมือ
ไม่ต้องนุบาลนะลูกคาเมียนอ่ะ
อย่างน้อยขอเหลือตัวหลังไว้สักสามตัวที่มันเละตัวเองได้อย่าเอาไปเลย
หนึ่งสองจะรอดไหมเนี่ย
เอานะ
เจอใน Discord มั้งเล่นซาวาไปเจอนารุจับเล่นไม่ได้ซาวากูยืนโง่เลย
เละไม่พอขาดไปหนึ่ง
ขาดไปหนึ่ง
มันจะเป็นอย่างนี้ตลอด
แต่ที่ว่าถ้าไม่ได้ไลท์เกรด2ตามไลน์มันก็จะไม่ได้บวกได้อะ
เพราะว่าตัวเพอร์ซูเราโดนไป
ไลฟ์เป็นใครครับ <laughs> อยากไลฟ์เป็นใครครับ บัตรแบ็คก็ได้นะ
อยากไลฟ์ อยากไลฟ์นะ แต่ไม่อยากเสี่ยงดวง
บัตรแบ็ค
ถ้าอยากเพิ่ม wave ก็บัตรแบ็ค
บัตรแบ็ค
บัตรแบ็ค
ไลฟ์บัตรแบ็คครับ
มือมีมันตับ ฟอสอะไร
วอทู
ฟอนฟอนทู
เทคไคซัสบังคับยัดแวนนะ
อ่า
ครับผม
จะวันหรือทูว่ามาสิ
ฟอนมาเลย
เจอไฮแลนเดอร์คิดไม่ยากหรอก มือกระตักขนาดนั้นเอาวันหรือทู
ยากเลย
คิดยาก
ไม่ยากเลย
วัดวันครับ
โอเค
คิด
เทคไคซัส
คิด
เทคไคซาร์ครับ
ทิ้งมือก่อน
ทิ้งมือหนึ่งนะทิ้งมือเลยนะ
คือคิดไม่ออกก็ฟอร์วันไปก่อน
ทิ้งมือหนึ่งใช่คิดไม่ออกฟอสวัน
คิดไม่ออกทิ้งมือไป
คือถ้าคิดว่าไลฟ์ตอนนั้นแล้วปิดได้เลยต้องฟอร์ทูแต่ถ้าปิดไม่ได้ก็ฟอร์วันซะ
แต่จะการไงเธอน่ะ
ยกเว้นจะเล่นเกมเร็วฟอร์ทูครับ
ขออีกตัวหนึ่ง
ใช่
ข้อครับ
อย่างเจเน่
ก็ต้องคอ
เปิดท็อป
อย่างเจเน่เงี้ย
โอ้ย
ฟอร์ทูครับ
ดี
อ๋อ
ได้เหมือนกันตรงไหนก็ได้
ตรงไหนก็ได้นี่ก็ได้ มันบวก5,000ตรงบวก5,000
บวก5,000คนนู้นคนนู้นข้างหลัง
คนใช่ใช่
ซิลไม่เกี่ยว
เอากด skill
กด skill ไหม
เอาแถวหน้าบัฟ
บัฟหนึ่งชนะบัฟหมื่น
คาสบาร์หนึ่งเอ้ยคาสบาร์หนึ่งครับฐานะบัฟหมื่นสามใบ
คือ
นี่ดู
เฮ้ย
อยากเจียง
โอเค
ตะบานเลส2
คาสบาร์เลดเลด
อยู่ไหนวะ
ลบบรรกาศ5,000
วันนี้เอาลูกชายคนโปรดมา
แล้วก็มี
มีซีลเกตหนึ่งในโซได้จั่ว
มีซิลเกตหนึ่งได้จั่วหนึ่ง
โอ้ยเหลือ8,000
นี่มันเลวอนนี่หว่า
วันนี้ลบ
มันลบยิ่งกว่าเลวอนอีกฮะสายเนี้ยมาเกิดสามอันของนายขอลบอีกสัก15,000ได้ไหม
เอาจริงๆอ่ะเอาจริงๆนะก็แค่เอาบัตรแบ็กตีแล้วก็ไลท์ทับน่ะแค่นี้กูก็ลบ15,000แล้ว
ใช่
ลบอะไรอีก
ใช่
ว่ามาเลย
แวนการ์ดโจมตีครับ 23,000 33ครับ
สาม สาม
โนกาด
ขี้ขี้ขี้
เบิ้ลคีกูร้องเลยหิวเอ้ยหิวได้
อยู่ ได้ พลัง
พลังให้ใคร
ข้างในข้างใน
ครั้งนี้ครั้งนี้
โอเค
หนึ่ง
second check
ดอ
ดอ
double draw ต่อไป
เอา อยู่ในข้างนี้
โอเคจัว
ตัวหนึ่ง
ไป skill บัตรแบล็กเอ้ยเดี๋ยวเช็คก่อน ไม่มี trigger
เปิดเจ็ด
เปิดเจ็ดก่อน
เปิดเจ็ด
เปิดเจ็ดก่อนนะค่อยทิ้ง
ถ้าไม่เจอนี่ฮา
เจอเจอ
เปิดเจ็ดหาเกรด3
กูว่าไม่เจอ
สรุปได้เกรดใด
ถูกต้อง
<laughs> สรุปได้เกรดใด
ถูกต้องละ
ถูกต้องครับ
ไม่แต่คือมันเอาขึ้นมือแล้วอย่างนั้นคือเอาการ์ดจากมือมา ride ฉะนั้น
เอาเกียร์สาม
นี่ครับ
ไม่จำเป็นต้องที่เปิดก็ได้
ทิ้งมือสองก่อน
มันเอาขึ้นมือแล้ว
แล้วก็
มัน
สับกอง
ก็ได้เลือก
เอาขึ้นมือแล้วก็เอามือมาไลท์
มันจะเอานี่ขึ้นมือแล้วก็จากนั้นก็ทิ้งมือ2เพื่อเลือกมา ride
เอาเนี่ยขึ้นมือก่อน ไอ้สับกองก่อน
สับกองสับกอง
สับ
ฮะเปลี่ยนหนึ่งนะ
เกรดไดยูชะ
เกรดตดได้อยู่ใช่
กูเรโต
ครับผม
สับแบบใจเย็นจากนั้นทิ้งมือ2ใบ อ้าวว่ามาสิซิลหรือเกตใดดีล่ะ
ถึงเกรดได้ไปเลย
ซิลหรือเกตใดดีล่ะ
ทิ้งทิ้งเกียร์ไดเลย
ยืน 8,000
จะลบหรือจะบวกจะเพิ่มเอาไงแล้วแต่
เลือกเอาได้เลย
เกตไดนี่จากมือเนาะ
ลงจากมือ
ผมไม่ได้หนึ่ง
แต่ว่าใน turn
แถวหน้าบัฟหมื่น
นี้ต้องยังไม่เคย ride นะ
ต้องเดิน
หมายถึงว่าไอ้เทคบัตหนึ่งใบอ่ะ
อ๋อ
ใช่ใช่แถมต้องกดก่อนไอ้บัตรแบ็กด้วย
ใช่แต่ว่า turn นี้ ride บัตรแบ็คไปแล้วไง
ทิ้งมือหนึ่ง
ฉะนั้นกดเกตไดไม่ได้หรอก
ไลท์ สกิลอะไร
แบบนั้นแหละ
จะกดได้แค่เมื่อลงมาแถวหน้าโมเหมือนเท่านั้นเกตได
อย่าไอ้เหี้ย
เลือกซะสิ
มึงเอา
เลือกซะสิ อนาคตของนาย
มึงเอาใบที่ดีที่สุดในโลกทิ้งนี่กูอยากจะตบหัวทิ่มเลย
<laughs> ทิ้งบีจี
ทิ้งพีจี
ว่ามาจับลายเป็นใครครับ
มันต้อง
นั่นแหละนั่นแหละ
ทิ้งมือหนึ่งทิ้งมือสองครับแล้วก็
แล้วเอาร่างไหนมาไลฟ์วะนะ
ไลท์ครับ
โอเค ฟอนต์ให้ผู้ใด
ฟอนให้ใคร
ฟอนต์ให้ผู้ใดก่อนค่อยกด skill
จะเบาสุด
แล้วเดี๋ยวนี้แวนบงเหมือนอยู่แล้วแต่ลบได้อ่ะฮะ
แม่มด
อันนี้ตี C3
มันไม่ค่อยได้ใช้
แค่นี้ครับ
โอเค
หรอกพี่
อ่ะเทคมาลงสนาม
พี่ยังไล่ดูไม่ครบ
แสดงท็อป
มันเมื่อตีเลสเปิดท็อป
<laughs> ก็ลงตรงนั้นแหละไม่ก็หลังแวนแล้วแต่
มัน เล่นกับสายแม่มดมันก็แบบมันเสีย
เอ้ย
เอาไว้หลังแวนดีกว่า
นั่นอะ
หลังแวนก็ได้นะ
เสียหมื่น
หลังแวนครับอ่ะ
เพราะว่าตัวนั้นเก่ง
โอ้เลวอน เลวอนไม่ใช่เกาะดำ
โอเค
ว้ามา
ถ้าเกาะดำฉันประมูลมาแล้ว
เดี๋ยวนะตอนนี้ฉันโดนลบไป 20,000 ละ
20,000ครับ
เปิดท็อปคอได้เปิดคอไปแล้ว
โอ้ย ติดลบ 8,000
ติดลบ8,000
เซตบัตเตอร์
หนึ่งสอง
นำ การ์ดที่มีชื่อว่า Nin2luk ขึ้นมือ
ไม่ดิกูติดลบ7,000
ซื้อเก็บอย่างเดียวเพราะบัตเตอร์ผมขายให้หมดแล้ว
แวนการ์ดโจมตีแวนการ์ดครับ
no guard
ซื้อ
no guard
สรุปเอ็มซื้อนะ
มากสุดก็สองคี
อืม
เงี้ย
ขึ้นมือแล้วก็เอา
ซื้อไหมโคโนเมนะ
ขี้
normal unit หนึ่งใบ
บอร์ด
แปะ
ไม่มี trigger
บวกตามมาร์เกอร์ไง
อ๋อ
ท็อปครับ ตัดห้า
ประมูลนะประมูล
ที่ประมูลผม 40ถ้า
43,000ครับแวนการ์ด
ประมูลแค่นั้นอะถ้าได้ก็
ไปจีกันเลย <laughs> จีกันเลยกูพอแล้ว
เดี๋ยวจ่ายตังค์
ได้
normal unit แปะหนึ่งใบ
30,000 40,000
48,000
40,000 48,000
ตอนนี้มันเปิดที่เท่าไหร่วะ
48,000 แป๊บ
ไม่ใช่
กูต้องการเท่าไหร่วะน่ะ
เอาไปไหน
หนึ่งการ์ดหนึ่งใบวางไว้บนสุดของกอง
การ์ด 60,000
เพราะว่าอันนี้มันอ่ะสมมุติเป็นบวกไปเลยกันสมมติเป็นบวกให้อ่ะ
ก็ เอาตัวขึ้น
บวก20,000
สมมติเป็น68ใช่ไหมกูต้องการเท่าไหร่วะ
68
หนึ่งใบขึ้นมือ
13
แล้วก็เอาการ์ดบนมือหนึ่งใบไว้ในโซ
บิดครั้งละ 20
แป๊บนึงนะ การ 60,000
ปิดวันที่16
สองแบ็คขึ้น
โดนลบ
โคตรนาน
คอดีเอล
60,000
โซบาหนึ่ง
60,000 ลบไป เท่าไหร่วะ
ฮิว
1 2 3 4ลบไป70,000
หนึ่ง 5,000
ลงไหม
เอ้ยลดจะลบไป
ลบไป 20,000
อะไรนะ
ปิด16เดือน6
ไม่มีทิกเกอร์
อืมอันนี้นะแป๊บนึงนะ
อ่ะ 16.6
อะไรอ่ะ
ใช่
โอ้โห
มีการ์ดแสดงโซนะบวกหมื่นหนึ่ง
กี่เดือนแล้วเนี่ย
อันนี้กัด 20,000
เก้า
66 ปีนี้ 67 ดิ
นะอันนี้หายอันนี้หายไม่นับ
โอเค
อ่ะ
เออ
อันนี้จะเป็น 53
อันนี้
จบเทิร์น
อะไรเท่าไหร่นะ
อันนี้
น่าจะก๊อปอันเก่ามาวาง
34
ห้าม
ลืมแก้ลืมแก้
48
48 53โอเค
53
หุย อยู่3ใบแล้วนะ
ตกใจหมด
จบแล้วใช่ไหม
จบแล้วครับ
ก็เทิร์นจั่ว ไลท์ คิดแป๊บ
เดี๋ยวเขาคงมาแก้แต่ประมูลไว้ก่อน
ยัดแวน จริงๆยัดเรียก็ได้
ผลทิกเกอร์
ขอคนนี้เอ้ยเดี๋ยวขอคนนี้ สกิล
ผลทิกเกอร์คือ
เอาการ์ดเกรด 3นี่นะ
ผลทิกเกอร์บวกหมื่นเนาะ
รีหลุมชื่อเหมือนกันไงเดม
อ๋อ ยังลงไม่ครบฮะลงเรื่อยๆเหมือนแบบตั้งโพสไว้ก่อนแล้วค่อยไปแก้
คนนี้เปิด 53
ใช่ ชื่อที่เฟซเป็นหน้าไอจีป่ะ
อ่ะพี่เทพ
ไม่เจอ
อ่ะพี่เทพ
ดีเทพ รอมันลงให้ครบก่อน <laughs> ค่อยไปปิด บางครั้งแม่งลงเยอะ
นะ
เยอะเกินหายอ่ะ
คนนี้บอก 5,000
โอเค
โดนเฟซปิดอ่ะ
18
<laughs> อยู่ดี
เห็นริมๆมี
อืม
ฟอยล์อยู่ของโอ
อ๋ออันนี้มีกี่ wave เหรอครับ
ควา
ไม่รู้ครับ <laughs> ไม่รู้ครับ
ๆถ้าจะเก็บอ่ะเก็บเป็นใบๆหาแยกเป็นใบถูกกว่าเยอะ
ต่ำสุด4 เวฟที่เหลือไม่รู้ครับ
สอง
แยกใบไง
แยกใบแต่เราจะเปลืองค่าส่งเฉย
วินตัวเทคนะ
ที่เหลือไม่รู้แล้วครับ
ถูกสุดก็
ก็เทิร์น
โอเค
ๆใบ 50
เห็นตอนนั้นใบ
อ่ะ 10,000 ครับ
ว่า คนโปรดไปไหนนะ
40 นะที่ผมเจอ
แวนตี 33
แวนปล่อยครับ
แต่ตอนนั้นผมยังไม่มีตังค์ซื้อ
ใช้ เทคบัสเดอร์ชิน
เดี๋ยวนี้ถ้าจะหาของ
ไม่มี
โอเค
หรูอ่ะหาแยกใบหรือไม่ก็หาไปสองใบดีกว่า
แดมเช็คครับคิดที่คอนทิกเกอร์ครับออแวนการ์ดครับ
ทิ้งมือสอง
หาทั้งเซตแม่ง
ครับผม
เปิด10
แพง
เซต
สาม
เซต
แต่เกียร์สาม
มันแพงก็
ชักอีเกิลคอ
ถูกนะแต่ว่า
โอ้ไปอีกแล้ว
มัน
เจอเกรดสี่
มันบ่อยนะแต่ว่า
9 10โอ้ย
ราคาถ้าคำนวณราคาซื้อแยกใบอ่ะแยกใบจะถูกกว่า
กูรอตัวนี้อีกแล้วเหรอ
จั่วการ์ดหนึ่งใบ
เซตดิ
ก็อยากเอาเป็นไอ้นี่นะแต่ไม่เอาเดี๋ยวนี่ดีกว่า
แล้วก็ทิ้งการ์ดบนมือหนึ่งใบ
ค่าส่งแค่ 30 บาท เกิน40ไม่เอาแล้ว
เออไม่มีนี่หว่าโทษที
ฟอสให้ ข้างนี้
เปิดไปสอง
ว่าส่งการ์ดมันค่าส่งแค่ประมาณ 37อ่ะ
อ่ะข้าง
ส่งเชียงราย
โคเทคเมื่อแวนลงสนาม ชี้บอก5,000
ก็ถ้าเอาพวกขนส่งพวกแฟลชเคอรี่อะเนาะ
ตีเลย
ถ้าจั่ว ก็ได้
สกิลลงสนามฮะ
16 26 36 46
แต่ส่วนมากเวลาผมสั่งผมว่ามีไกลไหมครับ EMS เนี่ยครับ
เปิดบัสหนึ่งใบแล้วก็
อ๋อ
ปล่อยครับ
EMS ไวมาก
34,000
โคตรไว
ฮิวหนึ่งใบ
วันเดียวถึง
โคตรไวแต่แพงไปหน่อย50
ได้เดียว
บาท ก็เอาอะ
<laughs> กูได้เปลี่ยนร่างบ้างไหมเนี่ยกูจะร่างนี้ตลอดเลย
ให้
ไม่ได้
ใครที่
เอาพีจีไปเลย
ส่ง EMS ได้นี่
ต้องอันนี้ก่อน
เดี๋ยวมันจะมีลุกอี
เอาครับ
ให้
กรอบหนึ่ง
อย่างน้อยคือ
ครับผม
อย่างน้อยคือมันก็แบบ
ไม่มี
40,000
ไม่ต้องมารับมือถือว่าเอามีของมาส่งนะครับแม่งลุงไปรษณีย์วางหน้าบ้านกูเลย
สกิล เลือกสามคนนี้
สกิลยัดไปหนึ่งเข้าสู่ damage zone
มัน มันจะโทรมาก็แค่ต่อเมื่อแบบมันไม่รู้ทางจริงๆแค่นั้น
การ์ดใบนี้ใต้กองครับ
นี่มันรู้หมดไงไปอ่ะ
อันนี้ไม่ใต้กอง
เปิดสอง
แถวๆเนี้ยรู้หมด
รู้หมดอะ
สแตน34
มีแค่ไหนนะโทรมารับสายอ๋อ
อ๋อ 34,000
เยีย
เดี๋ยวเอาวางไว้หน้าบ้านนะแค่นี้นะ
พีจีครับ
ชิ้นหนึ่งครับ
กูยังไม่ได้พูดอะไรเลย
ไม่มี อ่านเทิร์น
โทรมาแจ้งไว้ก่อนนะ
โทรแจ้งก่อน แต่ถ้าเป็นพวกอะไรเคอรี่
จั่วเกียร์สาม
น่าจะแพ้แล้วอ่ะ
แฟนนี่ไม่ทราบว่าบ้านอยู่ตรงไหนครับเนี่ย
มาเลย มือเยอะ มือมี6ใบ
ถ้าซิลมันไม่ได้ไลฟ์ใหม่มันก็ไม่ได้ลบอ่ะ
ทีเดียว
ก็กดเทคได้กด
บวกได้แทนไง
ได้จริง
เทคคนนี้ไงลบ 5,000แล้วก็ดูด
ได้กดเทคได้
คีแวนพลังให้ข้าง
แต่ว่ามันต้องมีเกรดสองเกรดหนึ่งในโซก่อน
อ่าอย่า กด
มันดูดไม่ได้
เทคไปก่อนกดเทคไปก่อน
ทิกเกอร์ครับ
อ่า เขา
บัสหนึ่งเอาเรียงหนึ่งไว้เข้าโซ
<laughs> กาดไงเน่ะ
29ครับ
มันบวกได้ไม่ได้ไม่ใช่เหรอพี่เพราะมันไม่มีไลน์ไลน์ในโซอ่ะ
คาร์บาสครับเลสสองครับ
อ่านแป๊บ
ก็เอาตัว
มันดูดก่อนไง
อ๋ออ๋อ
ก็ต้องดูดก่อน
ดูดก่อนแล้วก็ถ้ามี
อ่ะเลสสอง เลสสองใบนี้ครับ
ลบ 5,000
โอเค
-5,000ครับมีเกียร์หนึ่งในโซเนาะ
ครับผม
จั่วหนึ่งครับ
ถ้ายูมีคนสองใบนี้บวก 15,000
ก็ต่อเลย
ครับ
29
ก็
ผม
39ครับ
คาตาบานเลยสอง
ฟอสเข้าโซไปแล้ว
เข้าโซไปแล้วกินไปแล้วกินไปแล้ว
เอาคาราบาสยัด
ดูดอย่างฟอสจังหวะนะ
คาราบาสยัด
คาร์บาส
เอาลายลายเข้าไป
ยัดไป
สองใบ
แล้วก็คี
มันเอาเข้าโซสองใบป่ะ
จะ2ใบปะนะ
ต้องยัดสองใบจะได้หนึ่งได้จะได้เพิ่มต่อ หนึ่งได้ต่อสองใบ
อ๋อหนึ่งใบหรือมากกว่าได้
เอาขี้เข้า
หนึ่งใบหรือมากกว่า
ได้ได้
เอาขี้หลังเข้า
ก็ยัดคีก็ได้จะได้บวกอีก1ได้ไง จะได้ยัด3ได้
มันบอกว่ายูนิต
ยูนิต
เลือก vanguard คู่แข่งหนึ่งใบลบ10,000แล้วถ้า vanguard แข่งเป็นเกรดสามอ่ะเรามีอสูรจอมเขมือบอยู่ใน soul บวกหนึ่งได้
นี่ดวงดาวซิล
มันจะบวก1ได้ตามจำนวนที่เอาไปไม่ใช่เหรอ
อ่า
ทุกๆสองใบ
ต่อทุกสองใบ
ตะ บวกหนึ่งได้ตามจำนวนเข้าโซทุกๆสองใบ
ทุก ใช่ก็คือ
ต้อง
ต้องยัดสอง
ถ้าเมื่อกี้โดดหนึ่งไม่บวก
โดดคีเข้าไปต้องโดดคีเข้าไปอีกใบ
ต้องดูด
ยัดไปเลยไหนๆ
เอาไปไหม
ยัดไปเลย
ก็นอนแล้ว จะได้บวก1ได้
ตี 31 31 31
ผมได้
โอ้แย่แล้ว
นั่นแหละนั่นแหละ
กูติดลบ2,000
เออนั่นแหละลงก่อนลงเล่นเออ
20,000
จะติดลบ2,000ไม่นะ
แล้วก็เอา VR ที่เก่งที่สุดลงด้วยยา
ลบสอง
VR ที่เก่งที่สุด
อันนั้นน่ะไปนั่นน่ะ
แห่ให้ตายไม่งั้นจะตายเองนะ
9 2
โอ้ทวินออเดอร์มาแล้ว
ตี 7ฮะ
ขอแค่นี้
ทวินออเดอร์บวก40,000
โคตร โคตรเก่งนี้อ่ะ บวกไป30,000
ไปแวนซัด
30,000
40,000พี่
มีฟอส3ไม่ใช่เหรอ
ดอ
มีฟอสสามใบ
มีฟอสสามใบบวก
อ๋อสาม
3 3 3 3
30,000
ไลอาร์เอลเดอร์
แวนปล่อย
ไปไป
แวนปล่อยวันเลย
ทริปเปิลได
ขบวน
ฮิว
หิว
ได้
ได้
หิวโมดจัดได้
ได้
หนึ่งจะไม่
ขอแค่ไม่เจอคีก็พอแล้วปะ
ไซเคิล
เอ้ย
ขอแค่ไม่เจอก็พอแล้วปะ
เติร์ด
โอ้โห
ดอดอ
ข้างในข้างในข้างใน
พลังไหนครับ
แค่นี้ครับ
เอา
จั่วการหนึ่งใบ
ใบนั้นอะจัดดิ
มันประกัน
เช็คก่อน
ไม่มีทิกเกอร์โอ้
จั่วการ
ไม่จั่ว
จัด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 
จั่วยัง
จั่วหนึ่ง
จั่วจากดอหรือยังโอเค
เอาโดดโดดคาราบาสโดด
คาร์บาส
ฮ่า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 
เพราะมันเป็น40,000อยู่แล้ว
ใช่แล้ว
โดดเลย
โดด
เออ
เกรด
แถวหน้าบวกอีก10,000
แถวหน้าบัฟหมื่นตัวเองบวกหมื่น
บอสอีกใบหนึง
ตัวเองบวกอีก10,000
ตัวเองมันบวก2นี่มัน3
แรงจัดจัด
มันโดดมามันลบได้ปะ
ไม่ลบ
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 ฟอนข้างไหน
มันบอกว่าขอแค่เธอนี้ยังไม่มีการไลฟ์
อย่างนั้นนะครับ เข้ามาเลยครับ
โจมตีแวนการ์ดครับ
โนกาดไอ้เหี้ย
43,000
โนกาดไอ้เหี้ยแรงที่หมอย
เอาฮิว
เช็คครับคี
ปิดประตู
พลัง
ต่อ
ปิดประตูตอกฝาเลย
กันเช็คบอร์ดครับ
2ฮิว
หมด
หมดแล้ว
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 ต่อฟ้าลงเลย
มันปาแบงค์ย่อยไปเมื่อกี้
อยากได้ร่างอื่นอ่ะกูได้ไปสองรอบแล้วอ่ะโอ้
ถ้าเป็นเมโลดี้นะมาหลอด
ไม่หรอ
ตอนแรก